ครับผมครับสวัสดีพี่น้องเบิดสุภูสุคนครับ ครับมาในมาพบพอกันในเสาร์วันที่ สิบเอ็ดตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ครับพาพี่น้องมายามแยงคือเก่าแล้วครับวันนี้เนาะ ครับแยงที่มัดไว้ในทอเนาะครับเนาะ สิมีโตมีแต้มก็สิมี ว่าลงหรือบอมันนี้เนาะครับก็ไปลุ้นรับชมน้ำกันครับ บรรยากาศ ช่วงนี้เขากำลัง ใส่น้ำนมเนาะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับ ไปครับไปเบิ่งครับ หลังแหลกของเฮาสิแหกมันบ่เนาะ โอ้ เห็นปลาดินอยู่ครับ แต่บ่รู้ว่าสิ ลงจากโตเนาะ แต่เห็นดินอยู่ครับโอ้ตัวเดียว สองตัวครับ ปลาดุกกับปลาเข็งหน่อยเนาะ แสดงว่า บ่ทันลงครับปลา คิดว่าฝนน่าสิตกอีกอยู่จักสุดหนึ่งเนาะ โอ้สองตัวอยู่ครับ ปลาดุกเนาะครับเนาะ อย่างนี้ผมก็สิมัดไว้อยู่ครับ มัดไว้อีกครับ เถือลงเนาะ ปลากระดิน ตามๆอยู่ครับอยู่เทิง แต่ว่าบ่ทันลงเบิดดอกครับช่วงนี้ บ่ทันบืนเนาะ ช่วงที่หนาวๆล่ะครับประมาณ ปลายปลายเดือนมาแล้วครับ นี่ครับ ไปครับไปรอเบิ่งอีกครับ ไปครับขี่รถลงไปเลยเนาะ โอ้ขานยางครับ ส้มบรรยากาศไปน้ำครับผม ทางช่วงนี้ก็บ่ค่อยเละปานใดดอกครับเพราะว่าน้ำผมปล่อยออกเบิดแล้วเนาะ ฝนก็บ่ตก สองสามมื้อครับเนาะ แต่ว่าเห็นห้อยรถเพิ่นมาก่อนอยู่ครับนี่ ยังนี่บืนบ่เนาะ แต่ว่า บ่น่าสิบืนเนาะครับเพราะว่ามันมีท่อไตอยู่มักนี่ครับ ก็บ่ได้มัดใส่ท่อนี่เนาะ เดี๋ยวคาลบมาก่อนผมสิมัดไว้เนาะ ถ้าปลาเบือนก็สิลงครับอันนี้มันเป็นท่อเทิงครับมันเลยบ่ค่อยลงเนาะ ไปครับไปพอกันอยู่พุ่นครับ มาครับเบิ่ง หลังนี้เนาะครับอู้ปลาดินขนาดเลยพี่น้อง อู้สิถือกอยู่แล้วครับ ถือกอยู่ครับถือกอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าปลาหยังเนาะ บ่ปลาดุกกับปลาปลาหมอล่ะครับ อู้ สุดยอดเลยครับพี่น้องหมานของแท้เลยบัดนี้อู้ บูลงคากิลีครับ มื้อนี้ลงหลายเนาะ อู้แยงนี่มันเต็มที่เลยครับ ปลายังดิ่นอยู่ครับยังสิลงอยู่เนาะ ครับเบิ่ง อู้ หลังนี่มันแห้งครับ มันเกือบโลแล้วผมว่า ถือว่าผ่านครับ เริ่มหนาวแล้วมันก็เริ่มบืนครับ ไปครับ เบิ่งล่างๆอีกเนาะ อุ่นเนาะ จังปลาดีดอยู่ในแยงอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าหูปลาปลาหยังเนาะครับเนาะ คิดว่าน่าจะโดนอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเบิ่งกันครับสำรวจมันก่อน โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ แต่บ่แน่ใจครับว่ามันเป็นปลาหยังเนาะ นี่ครับปลาหมอตัวหนึ่งครับ อ๋อปลาคอครับปลาคอ ปลาคอตัวหนึ่งครับ อู้ สิมาอัดยามใดก็บ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะถ้าจะยากครับ พอได้เติมกันครับ ใช่ละ ลงแล้วครับ มองนี้มันรู้เนาะครับมองนี้เราถือดูกว่าหมู่แต่ว่าน้ำมันหลอดผืนครับ ปกติกับมองนี้ถือดูกว่าหมู่เลยครับ ฮะ ได้ปลาคอตัวหนึ่งครับ กะมาเบิง แยงนี้เลยเนาะครับเนาะ แยงนี้คือเป็นสีเป็นแปลน จังในช่วงนี้บ่ค่อยฮอตเลยครับแยงนี่ ปกตินี่โอ้ถือดีกว่าหมู่เด้อครับโอ้ นี่ครับนี่ สาเหตุที่บ่ฮอตปลาออกเบิดครับแยงมันขาดเนาะ เบิ่งลูกหอยครับเพียบเลยครับโอ้หอยเชอรี่หลายครับ ปีนี้เนาะ ถ้าใครอยากได้นี่ มาเอาเลยครับ หอยเชอรี่นี่พอได้อยู่เนาะ หลายแห้งครับ โอเคครับ มารอบหน้ามั้ง ว่าสีมันหวานเนาะครับเนาะ ผมเลือกหอยเชอรี่ออกก่อนครับ บ้านนี้กับพุ่นแล้วครับสิได้ไปหน้าพุ่นเนาะ หน้านี่กับเบิดหม่องแล้วครับ ก็ถือว่ามันอยู่ครับเนาะ ไปครับ โอ้ผมเห็นบ่ครับนกเจ้าบินไปเนาะ นี่แหละตัวการ จีกแยงเลยครับ แยงขาดหลายหม่องกับเพิ่นนี่แหละครับจีกเนาะ มาเบิ่งหม่องนี้ครับ ถึงตัว สิมีบ่เนาะ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ สองตัวอยู่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง สะสมไปเนาะครับเนาะ อ๋อ ครับเมื่อกี้นี้เขาเจ้าขี่รถผ่านอู้ อู้อู้อยู่บ่ล่ะอยู่บ่ล่ะบัดนี้ หัวอยู่ไสพี่น้อง อืมสำคัญแฮงเนาะครับปลาตัวนี้ เอ้าเกือบเกือบบ่ได้ครับเกือบบ่ได้ อืม โดดออกดีครับครับ ครับพี่น้อง ไปครับสะสมแต้มไปเรื่อยๆครับ กินน้ำก่อนจักบาทครับโอ้ ห่อนเนาะครับเนาะอากาศ มาตรงหน้าก็เริ่มได้ยินเสียงรถเกี่ยวแล้วครับพี่น้องทุกคน เขาเจ้าเริ่มเกี่ยวข้าวเหนียวกันแล้วครับ เดี๋ยวกะจะเป็นข้าวมะลิดอเนาะครับ ต่อไปช่วงปลายเดือนนี่แหละคิดว่าเนาะ ไปครับผม ขอบคุณครับหลังนี้เนาะ เอ้ย ลงมาเนาะครับ อุ้ย อุ้ย อู้อู้ ปลายังครับพี่น้อง ทรงที่ดินแห้งนะครับกู อู้ ล้างขี้เหงื่อก่อนเนาะ ยืบ นี่ใช่น่าจะเป็นปลาคอเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นปลาซ่อนครับ แต่ว่าบอกห้อยหลายซะเหลือเกินเด้อพี่น้อง เดี๋ยว แกะเบิ่งก่อนครับ มันเป็นปลาอะไร ปึ๊บอู้ยมันไปเนียนแห้งแล้วครับเนาะ เดี๋ยว เบิ่งก่อนครับอู้ยถ้ามีตัวเดียวผมก็สิ บ่เทลงเนาะครับน้องมันสิเปื้อนครับเปื้อนหมูอู้น่ะเห็นอยู่ครับพี่น้องปลาคอเนาะ อู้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  อู้ ดินตามเลยครับอืม อ่า เห็นตัวหนึ่งครับแต่ว่าสิลองเทเสียงมึงเลยครับ ถ้ามีปลาดุกกะ จังสิจับเอาเนาะพี่น้องเนาะ เต็มคอยนะครับพี่น้อง โอ้ถึกปลาคอ คอตัวเดียวครับ หลังนี้เนาะ ปกติหลังนี้สิถึกหลายกว่าหมู่เลยครับ แต่ว่ายามมายามใดผมบ่ได้ยามเถื่อหรอกแต่พอมันยามเนาะ หลังนี้ผมบ่ได้ค่อยได้มาครับ อ่ะโอเคครับผม ไปหลังใหม่ต่อครับ มองลมก็ลมครับพี่น้อง แต่ว่าตอนวานใหม่ๆก็คือจะงามอยู่เนาะครับเนาะ บัดออกห่วงมาห่วงน้อยหน่อยนะครับเนาะ ปีหน้าจักผมสิแก่เก็บไปแนวใดดอกครับนี่ โอ้ย งานนี้ก็ว่างามคักอยู่เนาะครับเนาะตอนวานขึ้นใหม่ๆครับ ไปครับ ไปเบิ่ง งานกกกระเดาน้ำกันครับ เป็นจังไดครับ หลังนี้แหล้วครับถืองูเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ สมาคือมาเปลี่ยนเดือดเดือดครับเจ้าครับ ถือกระปูตัวหนึ่งครับ ไปครับไปเบื้องหลังผมครับ สิมีโตบ่เนาะ โอ้ยถืองูอีกแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่นี่ครับไล่ทำทายอยู่ ถืองูเนาะ ถือตัวเนาะครับนะ โอ้เสียงแห้งผม เบื่อขนาดเลยครับกับงูนี่ ตัวปลาก็มีอยู่ครับพี่น้องโอ้นั่นนี่ครับเห็นบ่หัวมันนี่ครับ งูงูตะแหเนาะครับเนาะ นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง โหแนวใดล่ะครับบาดนี้ อู้ นี่ครับ มันจักตัวเนาะบาดนี้ มันสองตัวบ่ครับ ผมมาสองตัวเดี๋ยว โอ้ย เอางูออกก่อนครับ โอ้ยเอาอีกแล้วครับพี่น้อง งูอีกแล้วครับ โอ้ย บัตรได้บัตรนั่นเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง นะครับ เทื่อใดเทื่อนั้น จะปวดดอก ปลาก็มีอยู่ครับงูก็มีอยู่ เสียงปลาดินเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปล่อยงูก่อนครับ นี่นี่ครับพี่น้อง โอ้ผมสั่งแห้งดีดิงูนี่ เบื่อแห้งขนาดเลยครับ มีแทบจะทุกแยงเนาะครับเนาะ เอา ไป เกือบบายหัวมัน อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผม นะว่าสิปล่อยกับเขาไปแล้ว เขาในทอแล้วเนาะครับเนาะปล่อยงูกันครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ไปแล้วครับไปแล้ว อ่ะ มันแยงไปก่อนครับ โอ้ยพอที่งูที่นอกมัน นะครับ ยามหลังไหมครับ เอ้าครับ หลังนี้บืนอยู่ครับพี่น้อง สองสามตัวอยู่ครับ สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับผม ปลาดุกล้วนๆเลยพี่น้อง โอ้ตัวนี้ตายเลยครับ ลงมานี่แล้วครับแต่ว่าพอดีว่า ตากแดดเนาะครับเนาะตัวหนึ่ง เลยตายครับ อ่ะโอเคครับผม ค่าเงียงเนาะปลดบ่ได้ครับตัวน่ะ โอ้ย โอ้นี่รุดเลยครับรุดเลย ไปครับ ครับ โอ้ย พออีกแล้วครับงูเนาะ โอ้ย มีบ่ล่ะครับพี่น้อง โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ ปลาดุกหน่อยเนาะครับ อ่า ได้เติมกันไปครับ มังหันงูเพิ่นกำลังจะมาเขาเนาะครับเนาะ ผมมาเห็นก่อนครับ เอาขี้เหงื่อออกก่อนครับ ไปครับผม จำสองหลังสุดท้ายครับ เป็นจังไดเนาะ โอ้เขาล่มขนาดเลยครับงานนี้ อุ้ย หลังนี้ถึกอยู่ครับพี่น้อง ผ่านอยู่ผ่านอยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นปลาหยังเนาะครับเนาะ แต่ว่าถือกอยู่ครับมันติงยิบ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 อยู่ โอ้โหยังดินเซลอยู่ครับ อยู่ในท่อเนาะโอ้ สุดยอดครับหลังนี้ โอ้ มึงจีละเนาะ โอ้ปลาดุกล้วนๆเลยตัวครับนี่ โอ้ มันอยู่ครับหลังนี้เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โอ้ ลงมาท่านเบิดอยู่ครับเนาะ ยังลงอยู่เลยครับถ้ามารอบแรกกันนาสีได้อยู่ครับ โอ้ปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกครับโอ้ปลาดุก ปลาด อย่างอ๋อ เสียดบังกระโพกครับ ผมจูดทิมใส่เมื่อวานนี้เนาะ ปากถอมลอยลงมาครับ ปลาดุกครับอู้หลังนี้ก็สุดยอดเลยครับ คิดว่านาชิลงอีกอยู่นะครับพี่น้อง ใส่ไว้อีกครับ เดี๋ยวหลังสุดท้ายเนาะครับเนาะ มันมันเด้อมือกันถือกันหลาย มาเบิ่งห้อยเป็นบืนลงครับ ทางยันแปนเนาะเนาะ อุ้ยคักหลายครับ ไปครับ พูดละครับอยู่โซนพูนครับหลังสุดท้ายเนาะ ผมแต่มาแล้วครับ ครับหลังนี้พี่น้อง นี่ปลาลงมาเนาะ ส่งบัวคือเลยครับ สงสัยต้องเปลี่ยนแยงมาใส่เนาะครับเนาะ แบบนี้มันมันบ่ถือกับตำราปานใดครับเนาะ นี่ต้องใส่รอบแบบ รอบกบรอบหยังไปซะเนาะครับเนาะอ่ะบ่ได้แล้วครับไปสรุปผลงานนำกันครับ อยู่ห่มเนาะแดดร้อนแห้งครับ ไปครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนฮอดช่วงท้ายคลิปครับ ครับวันนี้ครับมาเบิ่งผลงานนำกันเนาะครับเนาะในมื้อนี้เนาะในเสาร์วันที่ สิบเอ็ดตุลาคมเนาะครับ ก็พอได้อยู่ครับ ผลงานเสาร์นี้เนาะ ครับ ประมาณสองโลอยู่ดอกคือพี่น้อง ก็ถือว่ามันอยู่ครับเนาะ ก็บ่ค่อยพลาดครับมายามรอบใดก็พอได้อยู่ถ้าเขาบ่ยามก่อนเนาะ ครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ผลงานมันนี่ก็โอ้ใครเนี่ยอยู่ครับพอได้พอมันอยู่ ประมาณสองโลนิดๆครับ ครับผมก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามให้นำในเด้อครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับพี่นี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ